สวัสดีครับ ชายน้อยของแม่กิ่งมารายงานตัวครับ คุณชายบุญมีนะคะคุณชายบุญมีของเรามารายงานตัวกับพ่อพ่อแม่ FC ค่ะ ด้วยตาใสๆใช่ไหมลูก วันนี้ผมมารายงานตัวด้วยตาใสๆพร้อมด้วยที่นอนใหม่ครับ แม่เปลี่ยนที่นอนให้ผมแล้วครับ เนี่ยค่ะ แม่กิ่งเปลี่ยนที่นอนให้น้องใหม่แล้วนะคะก็คือ แต่มันก็เหมือนเดิมอะค่ะที่นอนก็เหมือนเดิมเพียงแต่ว่าเอาที่นอนกระบะแดงนี่เนาะ มาลองไว้ข้างล่างแค่นั้นเองค่ะ ส่วนไอ้ที่เป็น ที่อัดลม สำหรับให้น้องนอนก็อยู่ข้างล่างค่ะอยู่ในเบาะเนาะ ที่แม่กิ่งให้น้องนอนแบบนี้เพราะอะไรเพราะว่าเดี๋ยวนี้น้องดิ้นเก่งขึ้นค่ะ น้องดิ้นเก่งแล้วก็ถีบเก่งแล้วตัวที่นอนอัดลมถ้าเกิดเราไม่มีอะไรเหมือนกั้นน่ะบางทีเขาดิ้นกลัวแม่กิ่งกลัวน้องถลายลงค่ะ กลัวว่าน้องจะถลายลงมาถลายตกจากเตียงลงมาใช่ไหมลูก เดี๋ยวถลายตกจากเตียงครับ แม่กลัวผมตกเตียงครับเพราะเดี๋ยวนี้ผมดิ้นเก่งแล้วครับ ผมนอนดิ้นครับ ใช่ไหมหนุ่มน้อยตาใส เนี่ยค่ะก็เลยต้อง ซื้อเป็นที่กั้นมาสักหน่อยนึงแล้วก็กว้างขึ้นค่ะ ก็ทำให้รู้สึกว่าที่นอนเขากว้างขึ้นกว่าเดิม พ่อพ่อแม่ว่าไงคะดีไหมคะ ดีกว่าเดิมไหมใส่แบบนี้ขึ้นมา แล้วแม่กิ่งก็จะเลือกเป็นที่นอนอันเนี้ยข้างในอ่ะเขาจะเป็นลักษณะ เขาบอกว่าอะไรนะ ที่อะไรของญี่ปุ่นอ่ะที่นอนแล้วเย็นๆนะคะ คือจะไม่ได้เป็นเบาะไม่ได้เป็นเบาะฟองน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ไม่เป็นไรเพราะว่าเรามีที่นอนลม ให้น้องนอนอยู่แล้วเนาะ แล้วก็ที่ทุกท่านเห็นกระดาษทิชชู่ขาวๆปิดที่ตูดก็ไม่ใช่อะไรค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ฉี่พุ่ง พอฉี่พุ่งก็เนี่ยค่ะก็ต้องปิด ตรงตูดเขาเหมือนกัน นอนฟังแม่เหรอลูก อ๋อนอนฟังแม่รายงาน ใช่ไหม นอนฟังแม่รายงานว่าวันนี้บุญมีเป็นยังไงบ้างใช่ไหมลูก น้องก็ยังแข็งแรงดีเหมือนเดิมนะคะถีบได้แขนขาหน้าขาหลังก็ถีบได้แล้วก็งอตัว แต่ตอนนี้ดูเหมือนอาการมันจะง่วงนะคะเพราะว่าเพิ่งกินข้าวเสร็จกินยาเสร็จ กินข้าวเสร็จกินยาเสร็จแม่ก็เลยต้องถ่ายคลิปมา รายงานให้กับพ่อพ่อแม่ FC ได้ทราบก่อนค่ะว่าวันนี้บุญมีมีอะไรบ้างใช่ไหมลูก บุญมีก็เลยมาอวดที่นอนให้กับพ่อพ่อแม่ FC ก่อนครับก่อนที่บุญมีจะนอนครับ ง่วงนะคะน่าจะง่วง แล้วเวลาที่เขานอนแม่กิ่งสังเกตเขามีเหมือนเป็นนอนแบบสะดุ้งด้วยนะคะถ้าเขาแบบหลับลึกอ่ะ ก็ยังมีเป็นลักษณะสะดุ้งอยู่เนาะแต่ก็ไม่ได้อะไรมากค่ะ เหมือนจะง่วงมันจะง่วง งั้นวันนี้บุญมีรายงานตัวสั้นๆก่อนนะครับ เดี๋ยวบุญมีหนังท้องอิ่มหนังตาชักหย่อนยานครับขอนอนก่อนครับ บุญมีแค่อยากจะมาอวดที่นอนสวยๆของบุญมีครับ ขอบคุณแม่นานะครับที่ทำให้ผมได้มีที่นอนสวยๆครับ งั้นคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณค่ะ ส่งสายตาปิ๊งปิ๊งอ่ะลูกส่งสายตาปิ๊งปิ๊งก่อนครับ